กางเกงเลอะหมึกปากกาแบบนี้อย่าเพิ่งซื้อกางเกงใหม่ครับผม มันซักออกได้ด้วยวิธีนี้ครับผม ให้หาอะไรมารองนะเพื่อนๆ จะชามจะถ้วยอะไรก็ได้ที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะครับผม อันเก่าๆ เนี่ยเอามารองแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ครับ หรือว่าน้ำยาล้างเล็บนะครับผม มีอันไหนอันหนึ่งก็ได้ครับผม บีบเข้าไปเลยครับ บีบเข้าไปเลย แล้วก็ทาครับ หลังจากทาแล้วจะเห็นว่าหมึกเริ่มละลายแล้วนะครับผม ตอนนี้นาทีทองรีบเลยครับผม ให้เอาผงซักฟอกโรยเข้าไปครับ ผงซักฟอกมันดูดหมึกขึ้นมา เดี๋ยวรอทิ้งไว้ครับผม ถอดออกมาครับ มาดูครับ นี่ครับหมึกครับผม ที่มันละลายนะครับ เหตุผลที่ให้รองครับผม แล้วก็เททิ้งเลยครับ ไอตัวผงซักฟอกเนี่ยเราเอาทิ้งให้หมดเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ดูครับ โอ้โห เทน้ำออกครับ หลังจากนั้นผมจะใช้สบู่ครับผม สบู่ก้อนหรือสบู่อะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมทำให้เป็นสบู่เหลวแล้ว แปรงครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าครับผม เอาละครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม มันจะมีคราบจุดเล็กๆแบบนี้นะครับ เต็มกางเกงเลยนะครับผม ผมยังไม่ได้เอาออกให้ดูนะครับ เพราะว่ามันกระจาย ผมเอาเฉพาะชุดใหญ่ให้ดูนะครับผม จุดใหญ่จุดนี้คือออกเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ไปลองทำตามดูครับผม ไอ้จุดนี้ก็ตากให้แห้งแล้วก็ทำเหมือนเดิมวิธีแรก ย้อนไปวิธีเดิมนะครับผม ใครชอบวิธีนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ